ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนและสระขุนน้ำมรกตซึ่งถือเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์จากเหตุการณ์สิบสามหมูป่าติดภายในถ้ำเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะเปิดให้เข้าชมแล้วในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ซึ่งจะอนุญาตให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าไปชมและสัมผัสกับบรรยากาศภายในถ้ำหลวงได้ลึกประมาณ สองร้อย เมตร คือโถงจุดที่หนึ่งที่เคยใช้เป็นห้องบัญชาการของหน่วยซิลในการช่วยเหลือ สิบสาม เยาวชนหมูป่าอะคาเดมี่ออกมาจากถ้ำโดยหลังจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้มีประกาศปิดเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยล่าสุดมีกำหนดจะเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เข้าชมและสัมผัสกับบรรยากาศของถ้ำหลวงอีกครั้งหนึ่งโดยนายกวีผสมพลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงได้ออกประกาศว่าทางอุทยานจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นต้นไป โดยนายกวีกล่าวว่าการเปิดให้เข้าชมในครั้งนี้อยู่ภายใต้มาตรการป้องกันและคัดกรองผู้เข้าชมตามมาตรฐานของทางสาธารณสุข โดยในส่วนของถ้ำหลวงนั้นจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ลึกประมาณ สองร้อย เมตร มีการจำกัดผู้ชมจำนวนไม่เกิน สี่สิบ คนเพื่อความปลอดภัยและเหมาะสมกับปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีสูงเนื่องจากพื้นที่อยู่ในระดับต่ำกว่าพื้นที่ปกติการควบคุมจำนวนจะมอบไฟฉายกับนักท่องเที่ยวโดยมีเจ้าหน้าที่ดูแลทุกจุด ขณะที่ยังไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำภายในถ้ำได้จนกว่าศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอแม่สายจะมีการอนุญาตในโอกาสต่อไปสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าชมนั้นต้องปฏิบัติตามมาตรการของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงรายอย่างเข้มงวด อาทิการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า มาแล้วครบสองเข็มถ้าหากไม่ได้ฉีดก็ต้องผ่านกระบวนการตรวจหาเชื้อตามขั้นตอนก่อน สมบัติคำลือรายงาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้ากฐินให้กับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานตามที่ขอพระราชทาน เพื่อนำไปถวายพระสงฆ์จำพรรษาท่วนไตรมาสณวัดอุดมธานีพระอารามหลวงตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพระครูปริยัติโพธิสุนทรเจ้าคณะอำเภอเมืองเจ้าอาวาสวัดอุดมธานีพระอารามหลวงได้จัดให้มีการประชุมเตรียมความพร้อมในพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทานโดยมีนายอาทรนุ่นสังเลขานุการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครนายกสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครนายกและวายาจักรของวัดเข้าร่วมในการประชุม โดยการจัดงานจะต้องเป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขและประกาศคำสั่งของทางจังหวัดอย่างเคร่งครัด เนื่องจากจังหวัดนครนายกนั้นเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดผู้เข้าร่วมพิธีทุกคนต้องได้รับการฉีดวัคซีนมาแล้วสองเข็มหรืออย่างน้อยหนึ่งเข็มมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสี่วันและต้องแสดงเอกสารยืนยันการฉีดวัคซีนก่อนเข้าร่วมพิธีนอกจากนี้ต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยเทคนิค อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ เอ ที เค พร้อมกับใบรับรองแพทย์ภายในระยะเวลาไม่เกินสามวัน สำหรับด้านพิธีในพระอุโบสถผู้เข้าร่วมพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทานมีการจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมพิธีในพระอุโบสถ จำนวนพระสงฆ์ในพิธีไม่เกินสิบรูปจำนวนผู้เข้าร่วมพิธีในพระอุโบสถไม่เกินยี่สิบห้าคนทั้งนี้ให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลรวมทั้งการปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วย เนรมิตมงคลกิติการ รัชนนท์ใหม่รายงาน จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ พร้อมด้วยจิตอาสาตำรวจสอบสวนกลางโดยพันตำรวจโทวิษณุคำนนม่วงสารวัตรตำรวจทางหลวงนครราชสีมาร่วมกับชมรมฮักเขาใหญ่ผู้ใหญ่บ้านและอาสาจราจร ลงพื้นที่ฟื้นฟูทำความสะอาดวัดบ้านอ้อตำบลกำปังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาซึ่งถูกน้ำท่วมสูงบางจุดเกือบสองเมตรนานกว่าหนึ่งสัปดาห์โดยมวลน้ำที่ท่วมนั้นนำโคลนมาด้วยภายหลังจากน้ำลดทำให้เป็นรอยคราบเกิดความเสียหายใช้การไม่ได้โดยเฉพาะโบสถ์ที่มีอายุกว่าห้าสิบสี่ปีกุฏิที่พักของสงฆ์และห้องน้ำภายในวัดมีอุปกรณ์หลายอย่างชำรุดเสียหายทางผู้นำชุมชนจึงร้องขอความช่วยเหลือไปยังจิตอาสาตำรวจสอบสวนกลางให้เข้ามาร่วมกันทำความสะอาดฟื้นฟูเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวนั้นทางจิตอาสาตำรวจสอบสวนกลางเคยลงไปช่วยเหลือก่อนหน้านี้แล้ว โดยในครั้งนี้ได้ร่วมกับหลายฝ่ายทำความสะอาดรอบโบสถ์ล้างคราบโคลนจัดเก็บสิ่งของที่ชำรุดเสียหายซ่อมแซมโดยเฉพาะการเปลี่ยนอุปกรณ์ในห้องน้ำรวมทั้งทำความสะอาดกุฏิที่พักของสงฆ์ทั้งนี้หลังจากที่จิตอาสาตำรวจสอบสวนกลางมาฟื้นฟูทำความสะอาดแล้วได้สร้างความดีใจให้กับชาวบ้าน นอกจากนี้ยังมีการมอบถุงยางชีพยารักษาโรคน้ำดื่มให้กับวัดเพื่อนำไปแจกจ่ายเยียวยากับชาวบ้านด้วย อภิรักษ์ศรีอัศวินรายงาน วันนี้เวลาประมาณสี่นาฬิกาที่บ้านของนายทวีพรหมอยู่อายุห้าสิบห้าปีบ้านเลขที่สี่สิบทับหนึ่งตำบลนนทรีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งบริเวณนี้เป็นแหล่งเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนแพะแกะและสัตว์เศรษฐกิจเกษตรทฤษฎีใหม่จังหวัดปราจีนบุรีซึ่งถือว่าเป็นแหล่งรวบรวมสัตว์แต่ละชนิดที่ได้มาจากศูนย์การศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทรา มีทั้งแพะแกะกบและไก่ที่เลี้ยงไว้บริเวณบ้านรวมทั้งเล้าไก่ที่เป็นพ่อพันธุ์เหลืองหางขาวอายุประมาณสี่ปีน้ำหนักประมาณสามกิโลกรัมซึ่งเลี้ยงไว้ข้างกรงกระต่ายได้ถูกงูเหลือมตัวเคืองยาวประมาณสามเมตรแอบเข้าไปกินไก่ชนตัวนี้ โดยนายทวีเจ้าของไก่เล่าว่าตนได้ยินเสียงไก่ชนของตนร้องตอนตีสี่ก็ไม่ได้ออกมาดูกระทั่งเวลาหกโมงเช้าตนจึงออกมาดูที่เล้าไก่ก็พบว่าเจ้างูเหลือมตัวเคืองกำลังเขมือบไก่ชนของตนอยู่จึงรีบแจ้งไปที่มูลนิธิสัจจะพุทธธรรมกบินทร์บุรีขอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วย เมื่อมาถึงก็พบว่างูเหลือมกำลังเขมือบไก่เข้าไปแล้วโดยสักพักก็ขย้อนซากไก่ออกมา นายทวีกล่าวว่ารู้สึกเสียดายเนื่องจากว่าไก่ตัวนี้ได้นำมาจากศูนย์เรียนรู้อันเนื่องมาจากพระราชดำริเขาหินซ้อนซึ่งตั้งใจจะเลี้ยงเอาลูกมาทำพันธุ์ต่อไปแต่ก็มาโดนงูเหลือมเขมือบเสียก่อน ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน วันนี้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการข่าวตชดสี่สามเจ็ดร่วมกับทหารชุดปราบปรามยาเสพติดมทบสี่สิบสองและชุดสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวหาดใหญ่เข้าตรวจค้นและจับกุมนางสาวศิริรัตน์หรือน้องหยิกศรีสงอายุ ยี่สิบห้า ปีภายในบ้านพักไม่มีเลขที่ริมทางรถไฟบ้านคลองแงะหมู่ที่ห้าตำบลพังลาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา หลังจากเจ้าหน้าที่สืบสวนทราบว่ามีพฤติกรรมขายเฮโรอีนและบริการอุปกรณ์การฉีดครบเซตให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่หมู่ที่ห้าบ้านคลองแงะ โดยขายในราคาหลอดละหนึ่งร้อยบาท โดยขณะเข้าจับกลุ่มนั้นนางสาวศิริรัตน์ได้ปฏิเสธว่าไม่มีเฮโรอีนและขายไปหมดแล้วแต่เมื่อถูกเค้นหนักก็ยอมเปิดปากรับสารภาพว่าได้ซุกซ่อนเฮโรอีนอยู่ในกางเกงฟุตบอลขาสั้นที่ตนเองสวมใส่อยู่อีกจำนวนสามถุงน้ำหนักรวมกว่า หนึ่งจุดแปดหก กรัม จากการเข้าตรวจค้นภายในห้องนอนยังพบอุปกรณ์การฉีดเฮโรอีนครบชุดทั้งเข็มฉีดยาน้ำกลั่นแผ่นชุบเอทิลแอลกอฮอล์และสายรัดยางสีม่วงซึ่งบรรจุรวมกันอยู่ในถุงจำนวน ยี่สิบ ถุง โดยผู้ต้องหารายนี้ให้การซัดทอดว่าเฮโรอีนดังกล่าวตนซื้อมาจากชายวัยรุ่นคนหนึ่งที่อาศัยอยู่บ้านปากบางตำบลสะกอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาครั้งละหนึ่งบิ๊กในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทและจะนำมาแบ่งขายเป็นหลอดหลอดละหนึ่งร้อยบาทให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่บ้านของแงะ และยอมรับว่าที่ทำไปเนื่องจากต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกเพราะครอบครัวลำบากบวกกับช่วงโควิดตกงานเงินแทบไม่พอใช้จึงหันมาค้าเฮโรอีนดังกล่าว มณีรัตน์แก้ววิเชียรรายงาน